สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมโตโน่ภาคินครับ
นิชานะคะ
พวกเรามาจากดวงใจในมนตรานะครับ
ค่ะ จะมาเล่นเกมทายใจกันค่ะ ดูว่าเราจะได้กี่คะแนน
ครับ ผมชนะแน่นอน
โตโน่จะแพ้ยับเยินแค่ไหนค่ะ
เดิมพันไหมล่ะเอาไหม
แล้ว
แพ้สกอตจำไหมปั่นจิ้งหรีดไหมเอ้า
ไม่ไหว
ไม่มีผมไม่มีลอกด้วย ของจริงทั้งนั้น เอาของจริงมาตอบ
ไม่ใช่แน่เลย เออ
มันก็สระโอเหมือนกันนะเขาชอบแบบโตโน่ โตโน่ โตโน่คือเขา
มันไม่ได้เรียกว่าคำพูดติดปากหรอก
บางทีเขาเรียกผมแล้วผมถามว่ามีอะไรเขาก็จะ ไม่มีอะไร คือเรียกเฉยๆ
เรียกเฉย
ก็ใช่ไงผมก็เลยคิดว่าเป็นคำพูดติดปาก โอเคผมแพ้ไป
ๆเออ
ไม่มีอ่ะ
เออ
ไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะไม่มีทางไม่มีทางถูก
คำพูดติดปาก อะไร อะไรอ่ะ
พระคุณเจ้าคือว่าผมเป็นคนธรรมะธรรมโมครับ อยู่ในหลักธรรมอะไรเงี้ยเวลาที่ผมตกใจหรือว่าอะไรผมจะพระคุณเจ้า
ไม่จริง <laughs> อันเนี้ยไม่จริง
<laughs>
อันนี้หนูได้คะแนนอันนี้หนูได้คะแนน
มี ครับ
บอดคาสเออใช่
ครับ
ใช่ค่ะ
เอาแล้วเจอกันครั้งแรกเป็นไงคะ
คิดว่าผู้จัดการเราตัดสินใจถูกไหม
<laughs>
เพราะว่าเป็นเรื่องแรกที่ผมต้องร่วมงานกับช่อง3ผู้จัดการผมบอกว่าน้องเขาเป็นคนที่ตั้งใจทำงานนะ
แล้วก็สวย
ไม่มีคำนี้ไม่มีคำนี้
<laughs> เอาเหรอรู้สึกว่าไม่เคยเจอใครแบบนี้มาก่อนแบบว่า
น้ำตาซึมผมจำได้คือน้ำตาซึมบอกว่า
วันแรก ที่เจอกันที่ fitting อ่ะคือพี่โน่มาแบบไม่อาบน้ำ
ก็ต้องขอบคุณบอดแคสต์ที่มีสบู่แล้วก็
<laughs>
มีผ้าขนหนูมีอะไรให้ขอบคุณมากครับ
อะไรอ่ะ
ถูกไหม
เฮ้ยถูก
คือผมอธิบายว่าปกติผมเป็นคนที่ทานอาหาร ฝรั่งไม่เป็นนะครับคือเวลาผมไปกินสเต็กใช่ไหมครับผมจะต้องขอซอสพริกกับซอสมะเขือเทศเขาเป็นคนเปิดโลกผมครับว่ามันมีสเต็กที่ไม่ต้องขอซอสพริกซอสมะเขือเทศ
<laughs>
เขาพาผมไปกินร้านนี้ครับแล้วก็ได้รู้ว่าเฮ้ย เนื้อเฉยๆมันก็อร่อยไม่ต้องใช้ซอสพริกซอสมะเขือเทศครับ
ใช่ จริงๆเนื้อมันควรจะกินกับแบบซอส pepper หรือว่าแบบซอสครีมเห็ดหรืออะไรเงี้ย
คือบ้านผมมันไม่มีซอส pepper ครับ ครับผม
<laughs> ก็เลยพาลองพาไปกินร้านนี้เพราะว่าสำหรับนิชาเองอ่ะแค่ที่เขาให้มาเป็นซอสของเขาอ่ะก็คือจบแล้วอะไรเงี้ย
ครับ
ใช่ป่ะ
คะมันยังไง
เฮ้ย คิวงานอะไรอ่ะ
ครับ
งอนอะไรอ่ะ
<laughs> งอนอะไรอ่ะ เฮ้ยเขาบ่นโวยวายตั้งแต่ละครปิด
บ่น อันนั้นคือไม่ใช่
เอ้าก็งอนด้วยไงบ่นว่าทำไมถึงไม่มีเวลาไม่มีคิวเลย
บ่นอันนั้นคือบ่น คือวันไหนที่หนูว่างเขาก็จะไม่ว่างวันไหนที่เขาว่างหนูก็จะไม่ว่างมันจะแบบ
เราแค่พูดเฉยๆเราไม่ได้บ่นใช่ไหม
สลับ ใช่หนูแค่บ่นค่ะแต่ที่งอนมากสุดคืออันนี้ ไม่ใช่ว่าอันนี้
ไม่เลยครับส่วนใหญ่ผมจะอ่านหนังสือปรัชญาแล้วก็พวก
ก็เลยอุทานออกมาเป็นพระคุณเจ้าใช่ไหม
ใช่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 
เทียบกัน
ผมว่าไม่เยอะนะ ในมุมมองผมเพราะว่าผมทำงานเกือบ7 วันแต่เพียงแค่
ผู้ชายก็ต้องเล่นเกมบ้าง
ใช่แต่เวลาวันที่ผมว่าง ผมจะเล่นให้มากที่สุดเท่าที่ผมจะเล่น
ไม่แต่หนูไม่เคยเบรกไม่เคยห้ามเลยนะ แต่แค่แบบเวลาเขาเล่นเกมเนี่ยเขาจะไม่ค่อยได้ยินอะไรเลยใช่
คือเกมของผมเนี่ยเป็นเกมออนไลน์ที่ต้องใช้ปืนในการยิงกัน ถ้าเกิดว่าเรายิงที่ตัวมันเขาจะไม่ตายแล้วเขาจะยิงคืนเราแล้วเราจะตายได้ดังนั้นต้องเล็งที่หัวผมต้องใช้สมาธิบางทีการที่เขาวิดีโอคอลมาการที่เขาโทรมา รบกวนสมาธิของผม
โอ้โห
ครับอย่าว่าแต่เขาเลยบางทีคุณแม่ผมโทรมาผมก็ไม่ได้รับ เพราะว่าการเวลาเราอยู่ในสนามรบสิ่งที่เราโฟกัสคือหัวของศัตรูเรา แล้วก็มีเรื่องที่หนักกว่านั้นครับจากนั้น
อันนี้ห้ามเล่า
เวลาที่เขาถามประโยคนี้มันไม่เหมือนคนอื่นถาม